สวัสดีเจ้า วันนี้เจ้าก็จะมาทอดไก่นี่นะเจ้า chicken wing นี่นะเจ้าเนาะ แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายนะเจ้า มีเฟรนช์ฟรายเนาะ แล้วก็มีไก่นี่นะเจ้า chicken มาทอดกินกันเนาะเจ้า น้ำมันใส่ บุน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  จ้า รอน้ำมันฮ้อนก่อนเนาะเจ้า กินง่ายๆที่บ้านจ้า อันนี้บ่ได้ออกไปแอวไหนเนาะเจ้า ก็ซื้อมาทอดกินที่บ้านนะเจ้าเฟรนช์ฟรายเนาะ ซื้อใส่ตู้เย็นไว้นะเจ้า น่าทานก็เจ้า จ้าทอดไก่เนาะ ไก่ chicken นะเจ้า chicken ชุบแป้งทอดนะเจ้าเนาะ ต้องทำซื้อสำเร็จมาทำมาทอดเอาจ้าเจ้า chicken ซุปแป้งทอด ทอดไก่ทอดไก่นะเจ้า กินเองที่บ้านเนาะเจ้าวันเสาร์นะเจ้า น้องบ่ไปโรงเรียนเนาะ มาทอดเองทำเองที่บ้านเลยเจ้า เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะเจ้า ซื้อข้างนอกก็ ก็แป้งเหมือนกันเนาะเจ้า ก็ฮ้อนด้วย จะซื้อมาใส่ตู้ไว้เจ้าถ้าอยากเก็ก็ทอมมาทอดกินนะเจ้า ซื้อมาใส่ตู้ไว้เนาะ อยากเขาก็มาหาทอดกินนะเจ้า แล้วก็จะเป็นไก่นี่นะเจ้า ไม่ใกล้นะลูก เพราะว่าไก่เอาใส่อันตู้เย็นไว้เหมือนเนาะเจ้า ไก่ทอด อ่าอันนี้ไก่ เอฟ ซี เนาะเจ้า เอฟ ซี นี่นะเจ้า ทำกินที่บ้านเนาะวันเสาร์วันอาทิตย์นะจ๊ะ กินง่ายๆ ไก่ด้วยกันนะเจ้า จ้าอันนี้เป็นไก่ ไก่เพชรนะเจ้า เป็นไก่เผ็ด น่าทานไหมคะ ใกล้เสร็จแล้วจ้า กินกันนะเจ้า Chicken wing